พระราชทานของในหลวง แต่ตัวแรกไม่มีแล้วเนาะนี่เป็นลูกหลานเขา อันนี้ชื่อแอร์นั่นชื่อมารวย นั่นชื่อ ไอ้ คูณ นั่นค้ำ จ้ะ แล้วมีนู่นหรือ มีนู่นอีกตัวหนึ่ง ทองตัวนู้นชื่อทอง แต่ชื่อเมือรวยมีสองตัวมีงัวชื่อมารวยเหมือนกันจ้ะ นี่ได้เลี้ยงก็ยายก็ พยายามอนุรักษ์เขาไว้จ้ะ เพราะมันหาไม่ได้แล้ว ก็เอาไว้ดูว่า จิตสำนึกเนาะของท่านท่านจะได้เออเอาไว้ ได้เลี้ยงได้ดูได้นั่นเขาก็ผูกพันมาจ้ะ ภูมิใจมากเลยได้บางครั้งได้ใช้งานเขารุ่นพ่อรุ่นแม่เขาใช้งานไถ ไถที่ไถรายได้ ไถมันไถรายได้ ชักล่องก็โพดก็ได้รุ่นพี่เขาแต่มารุ่นนี้ยาย ยายไม่ได้หัดเขา
อนุรักษ์ไว้อืม
ตอนแรกอะ ลากไม้ก็ได้ลากฟืนถ่านลากไม้ ไถที่ชักล่องข้าวโพดทำรุ่นข้าวโพดได้ ลากไม้ให้เจ้าของก็ได้พาไปนู่นไปนี่ได้ สารพัดเลยจ้ะ